ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมมือถือ Tokyo Ghoul จากอนิเมะเรื่องผีปอบโตเกียวนะ เป็นอนิเมะที่ดังมากๆนะครับ น่าจะประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนู่นเลยนะครับผมช่วงนั้นเนี่ยบูมสุดๆ จากการที่พระเอกเป็นผีปอบแล้วก็สามารถเปลี่ยนร่างได้ เปลี่ยนทรงผมได้นะครับโคตรจะเท่เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อนิเมะเนี่ยจบไปแล้วหรือยัง หรือว่ามีซีซั่นใหม่มาแล้วหรือยังนะครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่สนุกมากๆ ส่วนตัวเกมวันนี้ที่ผมพาทุกคนมาเล่นเนี่ยก็จะมาเป็นเกมแนว turn-based นะครับผมใช้การ์ด skill ในการสู้กัน นี่ก็จะเป็นหน้าแรกของเกมนะ ตรงหน้าแรกของเกมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนฉากหลังได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะปลดล็อกตามเลเวลปลดล็อกตามเงื่อนไขนะครับผมเราถึงจะสามารถเปลี่ยนได้นะ ตอนนี้ก็ได้แค่ร่างพระเอกตามปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการเล่นของตัวเกมกันดีกว่านะ ตอนนี้ขอรับสมบัติก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมเน้นจัดทีมผ่านด่าน ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นตรงที่เวลาที่เราจัดทีมไปแล้วนะครับ และเวลาที่ตัวละครในทีมเราเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดได้จากปกติเราต้องกดเข้าไปที่ตัวละคร เพื่อทำการอัปเกรดใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มให้เราสามารถทำการกดพัฒนาแบบอัตโนมัติได้แบบนี้เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการกดเข้าไปอัปเกรดทีละตัวละครนะครับ หรือไม่ก็กดอัปเกรดในคลิกเดียวตรงนี้ก็ได้นะครับ อัปเกรดคลิกเดียวก็จะเป็นการอัพเลเวลอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนการพัฒนาเนี่ยก็จะเป็นการเลื่อนขอบตัวละครประมาณนี้ ตัวละครในเกมนี้เราจะสามารถจัดได้ที่ สี่ ตัวละครนะครับผม แล้วก็จะมีตำแหน่งเสริมอีกหนึ่งตัว แล้วก็จะสามารถใส่ตัวละคร assist เข้ามาได้ด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูการเล่นกันนะครับ ตรงนี้ค่าพลังผมต่ำกว่าด่านแนะนำแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราจะเข้าไปสู้สำหรับรูปแบบการเล่นของตัวเกมนะครับก็จะมาเป็นเกมแนว turn-based แบบนี้เลยนะ แต่ละตัวละครก็จะมีการแบ่งออกเป็นสีๆนะครับ ซึ่งแต่ละสีมันจะแพ้ทางชนะทางกันยังไง เราสามารถมาดูได้ที่ตรงนี้นะ แดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าแล้วฟ้าเนี่ยก็มาชนะแดงอีกทีนึง ส่วนแสงมืดเนี่ยก็จะเป็นการแพ้ทางกันเองนะครับ ก็ถ้าเราไปโจมตีธาตุที่เราชนะทางเนี่ย เราจะสามารถสร้าง damage ได้แรงขึ้น ส่วนถ้าเราไปตีธาตุที่เราแพ้ทาง เราก็จะตีเขาเบาลงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกการ์ดนะครับในการปล่อย skill นะ ก็กดกดไปได้เลยนะครับ การ์ดไหนซ้ำมันก็จะเอามารวมกันให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าใครที่ขี้เกียจมานั่งกดเองแบบนี้ หรือว่าไม่รู้ว่าเราต้อง combo แบบไหนเนี่ย ตัวเกมก็จะมาพร้อมกับ auto นะครับ สามารถปล่อย auto แบบนี้ได้เลยนะ ซึ่งเชื่อผมนะครับว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาเล่นเกมนี้ก็น่าจะปล่อย auto กันนะครับ น่าจะได้ลองเล่นเองเพียงแค่ช่วงแรก ๆ หรือไม่ก็กลับมาเล่นเองตอนที่เราเจอด่านที่มันยากเกินไปนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทีมผมมันค่าพลังน้อยกว่าด่านที่แนะนำไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่เราต้องมาเชื่อมั่นในพลัง auto นะ ตรงนี้ตีไป damage อยู่ที่เท่าไหร่หมื่นห้านะครับผมหายไปเลยนะ ฝั่งตรงข้ามเหลือเป็นแค่สองตัวละครแล้ว ยิงปืนมาโอ้โห damage แรงมากๆเลยนะครับ ปืนหมื่นห้าแถมฮิวเลือดตัวเองด้วย ดูฝั่งผมบ้างนะครับ อันนี้ bot ก็เลือกการ์ดให้นะครับ ผมก็น่าจะเป็นการเลือกการ์ดที่ดีที่สุดในหน้ากระดานนั้นนะ ตัวนี้เพลงเราต่อยไปนะครับ เจ็ดพัน นะหายไปเลย ซึ่งตัวละครอะไรพวกนี้เนี่ยผมลืมชื่อไปหมดแล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะตัวนี้ตีแรงมากเลยนะครับโดนไปที่ สองหมื่น ก็รูปแบบการเล่นของตัวเกมคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้เผื่อว่าใครสนใจนะครับหรือว่าคิดถึงอนิเมะเรื่องนี้แล้วก็อยากโหลดเกมที่เกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้มาเล่นเนี่ยวิธีการดาวน์โหลดเกมนะครับขั้นตอนแรกให้ทุกคนทำการกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะแล้วก็กดที่คำว่าดาวน์โหลด for Android ตรงนี้พอทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับมาเป็นตัวไฟล์ เอ พี เค นะครับผมที่มีชื่อว่าแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game อันนี้นะพอได้แล้วนะครับก็ให้เราทำการเปิดตัวแอปขึ้นมาพอเปิดตัวแอปขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้เราไปที่ช่องค้นหานะครับผมแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับผมว่า Tokyo Ghoul Awakening นะครับแล้วก็ทำการกดค้นหาไปนะเราก็จะเจอกับตัวเกมอันที่สองตรงนี้นะครับอันแรกมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับผมก็ให้เราทำการกดดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยทีนี้สำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกตัวเกมก็จะเด้งมาที่หน้าล็อกอินนะครับซึ่งผมก็มีวิธีดีๆในการล็อกอินโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องสร้าง ไอ ดี รหัสผ่านให้วุ่นวายนะครับเพราะบางทีเวลาที่เราสร้าง ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะชอบลืมรหัสผ่านกันใช่ไหมล่ะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีในการล็อกอินโดยการใช้เพียงแค่อีเมลอันเดียวนะขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรากดมาที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลตรงนี้นะครับเราจะเด้งมาที่หน้านี้ด้านบนเนี่ยให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราต้องการจะใช้ล็อกอินนะครับพอเรากรอกเมลเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามาที่ช่องรหัสตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดคำว่ารับรหัสจะมีโค้ดส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกนะครับให้เรานำโค้ดที่เราได้รับมาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยทีนี้รอบต่อไปที่เราต้องการที่จะเข้าเกมก็ให้เราจำเป็นแค่อีเมลด้านบนก็พอแล้วนะครับทีนี้ต่อไปเรามาดูวิธีการแปลภาษากับการหาโค้ดมาใส่ของเกมนี้กันนะเผื่อว่าบางเมนูเนี่ยมันยังคงเป็นภาษาจีนอยู่แล้วเราอ่านไม่ออกนะครับวิธีในการแปลภาษาเนี่ยก็ให้เราเปิดแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นกดมาที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับพอเรากดมาแล้วเราจะอยู่ในหน้านี้นะให้เรากดเข้าไปที่คำว่าการแปลนะครับเลื่อนดูที่ด้านบนคำว่าแพทให้เราทำการเลื่อนหาภาษาไทยนะครับกดไปทีหนึ่งนะตัวเกมก็จะให้เราทำการรีสตาร์ทเกมแล้วพอเข้าเกมมาใหม่ตัวเกมก็จะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเหมือนกับของผมแล้วแต่มันก็อาจจะยังไม่เป็นภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเราก็สามารถใช้เครื่องมือในการแปลภาษาตรงนี้ได้นะครับเผื่อว่าข้อความตรงไหนมันยังไม่เป็นภาษาไทยเราสามารถใช้การแปลโดยที่เราสามารถเลือกเองได้ว่าจะแปลข้อความไหนก็ได้นะครับจากตรงแว่นขยายตรงคำบรรยายหรือไม่ก็ง่ายที่สุดแปลทั้งหน้าจอไปได้เลย ต่อไปวิธีการหาโค้ดเนี่ยให้เรากดมาที่เมนูอันที่สองตรงนี้กดเข้าไปที่คำว่ารหัสของขวัญนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยรับโค้ดมาเลยเนี่ยเราก็จะเจอกับโค้ดตรงนี้มากมายเลยนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการรับมานะครับกดรับไปตัวเกมก็จะทำการคัดลอกให้โดยอัตโนมัตินะส่วนวิธีการใส่โค้ดเนี่ยให้กดมาที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับเอ้ยไม่ใช่รูปโปรไฟล์สิขออภัยนะครับผมให้กดมาที่ตั้งค่าตรงนี้นะกดเข้าไปที่คำว่าบัญชีนะครับผมรหัสแลกเปลี่ยนแล้วก็ทำการนำรหัสที่เราเพิ่งคัดลอกมานะครับกรอกเข้าไปแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับเราก็จะได้รับโค้ดมาแบบนี้นะซึ่งมีค่อนข้างหลายโค้ดมากๆเลยนะครับถ้าใครที่จะเข้ามาเล่นใหม่หรือไม่ก็ต้องการรี ไอ ดี เนี่ยอย่าลืมมาทำการกรอกโค้ดพวกนี้ครบด้วยละกัน อ่ะก็ตามธรรมเนียมช่องเรานะครับ เดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกาชากันต่อเลยดีกว่านะครับกระตู้กาชา rate up ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตู้กาชาของพระเอกร่างผมขาวนะครับที่ช่วงนั้นถ้าใครดูอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเบียวหักนิ้วกันนะครับผมไม่ได้ยินเสียงนะ ซึ่งพระเอกร่างนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นร่างที่โคตรจะเท่เลยนะครับนอกจากผมจะขาวแล้วยังมีตาเป็นสีแดงดำด้วยนะครับเท่สุดๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกาชากันดูสักหน่อยละกันนะครับไม่รู้ว่าเกมนี้การันตีเท่าไหร่นะ ก็พระเอกร่างนี้จะมาเป็นสายสีฟ้านะครับผมก็กดไปเลยครับ สิบ ครั้งใช้ สามร้อย เพชร แอนิเมชันการเปิดกาชาก็จะเป็นช่วงเพลงเปิดเลยนะครับแอนิเมชันประมาณนี้เลยนะ ได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมกด tab ไปได้เลย เอ้ยมีสีทอง สอง อัน เหมือนว่าสีทองจะเป็นระดับอะไรวะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ อันนี้เป็นระดับ R ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมอยากรู้ว่าสีทอง สอง อันคืออะไรอ้าวอย่าบอกนะว่าสีทอง สอง อันก็คือพวกระดับ R อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ น่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะ skip เลยแล้วกัน โอเคครับ เหมือนว่าจะไม่ได้อะไรนะครับ นึกว่าสีทองจะได้เป็นระดับ เอ เอส อาร์ ซะแล้ว ส่วนโหมดการเล่นของเกมนี้นอกจากโหมด พี วี อี ตีมอนเคลียร์ด่านหรือว่าฟาร์มของอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ย ตัวเกมก็จะมีโหมด พี วี พี เหมือนกันนะครับ จะเป็นรูปถ้วยตรงนี้นะ เราสามารถเข้ามาทำการจัดทีมเพื่อนำไปเล่นในโหมด พี วี พี ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันมีตัวละครตัวไหนที่เป็น meta บ้างนะครับ เราสามารถกดดูอันดับ top ๆได้หรือเปล่าว่าเขาใช้ตัวไหนกันนะน่าจะเป็นทีมนี่แหละครับผมทีม meta เพราะว่า top หนึ่งเนี่ยเขาใช้อยู่นะ และเหมือนกับว่าถ้าเราทำการอัปเกรดตัวละครไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีกรอบเรือนแสงให้ตัวละครด้วย แต่เกมนี้เนี่ยมันก็แจกเยอะอยู่นะครับ
この世のすべての不利益は当人に覆い崩す。
เพราะว่าตัวละครแจกฟรีที่ผมได้มาที่เป็นระดับ เอ เอส อาร์ บวกเนี่ยก็ถึงสองตัวแล้วนะครับ
この世のすべての不利益は当人に覆い崩す。
นี่ยังไม่รวมกับกิจกรรม login เจ็ดวันที่จะมีการแจกตัวละครระดับ เอ เอส อาร์ ด้วย คือต่อให้เราไม่สุ่มกาชาเลยเกมนี้เนี่ยเราก็มีตัวละครระดับ เอ เอส อาร์ เต็ม ไอ ดี อย่างแน่นอนนะ แต่ถ้าเราอยากจะอัพดาวนั่นก็อีกเรื่องนึง เอาล่ะสำหรับคลิปในการมาแนะนำเกมมือถือ Tokyo Ghoul ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ